สาขาเนี้ย
กี่ปีนะ
สองร้อยปี
เฮียเจ้าของเขาต้องอายุเท่าไหร่วะ
เมื่อก่อนเป็นเป็นเคาน์เตอร์ฝิ่นอ่ะถ้าถ้าเป็นโรงแรมห้าดาวสมัยนี้มีห้องซิก้า
เออ
แต่นี่คือห้องสูบฝิ่น
นอนดูดยังไงนอนดูดยังไง
กูไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วแต่กูรู้ว่า
เจ้าของคือใคร
พี่โบพี่โบ
พี่โบคือใคร
พี่โบชยาดา
พี่โบสุนิตาไอสัตว์
แม่น้อง
แม่อาชีแม่อาชีอันนี้ก็คือร้านเขา
สิบสองปีแล้วร้านนี้ชื่อร้านว่าอะไรออะไร
ออเดย์เฮเบิล
ออเดรย์แล้วอาหารอร่อยหมด
ใช่
เค้กอร่อย
ช่วงเนี้ยการส่งเข้าประกวดเนี่ยกูต้องการให้มึงสองคนเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้เขาหน่อยเพราะว่าเด็กเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาหลายเวทีละลองดูเขาแล้วดูลองคิดว่าเขาน่าจะสปอน
โอเคไปทาง
ไม่กูเคยกูเคยเจอน้องเขาแต่ในรายการในโซเชียลนะแต่ไม่เคยเจอตัวจริง
ได้
เพิ่งเห็นตัวจริงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกตัวน้องเขาหน่อย
สวยเบิกตัว
สวัสดีคุณพี่
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
อ่า
เต็มเต็ม
ส่ง คิว อาร์โค้ดมาเลยลูก
เออ
เอาเอา คิว อาร์โค้ดมาเลย
เลิศปะ
คือเอางี้เอางี้นะครับคุณคุณผู้ชมครับถ้าคุณไม่อยากให้ลูกคุณนะครับโตมาแล้วเป็นเป็นทาซานนะครับอย่าให้กระเทยเลี้ยง
เป็นแบบนี้ ต้องทำยังไง เมื่อกี้อีฝนมันเกริ่นไว้แล้วว่าเรามาดูซิว่าสินค้าไหนหรือสปอน
เออ
เออ
เซอร์ไหนจะเข้าเขาเอา
เออ
present แบบให้พี่รู้ว่าสปอนเซอร์ไหนเข้าหนูอะ
นี่
เออนี่ดูปากเหรอปากเหรอติกลิปติก
นี่ ไม่ ลิปสติก
อีกนิดอีก
อีกนิดอีกนิดยังมองไม่ค่อยชัด
ถูกไหม ลิ้น
คลินิกเหงือกคลินิกเหงือกคลินิกเหงือก
ชัดไหม อีกนิดอีกนิดเกือบแล้วเกือบแล้ว
คลินิกเหงือก คลินิก
เกือบแล้วเกือบแล้วคางเหรอ
จมูกจมูก
แป๊บนึงนะจนน้องมันอะเอาปากล่างเข้าไปแล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอ
จนจนจังหวะที่น้องมันจะหุบยิ้มน้องมันต้องเงี้ยกรอบฟันลงมาแล้วอะ
เด่นมากนั่นคือฟัน
อ่า
ฟันหนูสวยมากฟันสวยมาก
ฟันสวย ใช
ขอบคุณค่ะ
่
รู้ตัวสักพักแล้วค่ะ
อ่ะ
แต่ก่อนเนี่ยโดนล้อประจ
กูเคยเห็นน้องเขาไลฟ์ TikTok แล้วแต่ก่อนตอนนี้เขายังไม่ทำอ่ะคนชอบถามว่าแบบแผงฟันซื้อที่ไหน
ว่า ตูเลนใช่ป่ะ
ำ ก็เลยบอกไปเลยว่า Shopee ซื้อได้ไปหาดู จะมีคนบอกว่าเหมือนแป้นเปียโน สมัยก่อนนะ
อ๋อ
แต่พอ
โอ้ยเหี้ย
โอ้เหมือนแป้งเหมือนแป้งเปียโน
ฟันใหม่
ไอ้เหี้ยใจคนเปรียบเทียบมันต้องเหี้ยขนาดไหนวะ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกดกอดซีเลยครับเงี้ยเหรอ
มึงเอาจริงๆนะคนไทยมันด่าเลิศดอก
เนอะ
ด่าเลิศด่าสร้างสรรค์
มันนึก อันเนี้ยมันคือเราโดนบูลลี่เราไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้ว
เออ
ยอมไม่ได้ หนูเลยหาเลยที่ไหนดี วีเนียร์แบบธรรมชาติที่ฟันขาวระดับ เอ สี่
หนูตอนนี้วีเนียธรรมชาติสิ่งที่ไม่ธรรมชาติคือมึง
คือหนูก็เลือกก่อนว่าที่ไหนดีที่เนี้ยรีวิวแบบดาราเยอะด้วย แล้วก็คนธรรมดาทำคือฟันเปลี่ยนเลย
อืม
อ่า
หนูก็เลยเออ
อ่า
ก็เอาที่นี่แล้วกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยได้ที่ Cosdent Clinic ก่อน
จริงๆคอสเดนนี่ขอบอกเลยนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ไปหมด
จริงเหรอ
ไปหมดพี่ไปเหมือนกัน
เออ
พี่นี้ด้วยเหรอ
ดูดูดิ
การทำฟันเนี่ยมันเหมือนหมวดหมู่หนึ่งของการศัลยกรรมเลยนะ
ถูกต้อง
ที่มันจะปรับให้เราอะแม่งบุคลิกเปลี่ยนเลยเว้ย
ใช่อีกอันนึงคือสมมติถ้าคนอายุเยอะไปแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากหน้าดูเด็กลงอ่ะเขาก็จะมีวิธีการทำคือฟันหน้าเนี่ยยาวกว่าแบบ
อืม อืม ใช่
ให้หวานขึ้นนี่ไง
ฟันปกตินิดนึงเอ
เออพี่นิดพี่นิดอรพันธ์ฟันกระต่
อ เออนึกออก
อ่
าย
ไหมเขาก็จะดู
า
อ่า
เหมือนแบบเหมือนเด็ก forever ตลอดกาลอะไรอย่าง
เออ
แต่ถ้าใครอยากเซ็กซี่เลยเขามีเขาเรียกว่าเป็น
เงี้ย
bunny bunny teeth ก็คือฟันจะยาวมากๆ
อ่า
แล้วแบบฟันข้างๆก็คือจะเล็กหน่อย
อ่
แล้วก็จะแบบ
เวลายิ้มมันก็จะ
อ่
เยอะเห็นเ
อย่างนี
า เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นศาสตร์จริงๆ
ออ
ของหนูเลเซอร์เหงือกด้วยนะ
อ่า
หรอ
เหรออ่ะ
ใช่
การเลเซอร์เหงือกก็คือทำให้รูปฟันมันเห็นได้ชัดขึ้น
ใช่เพราะเหงือกเราไม่เท่ากันพอเหงือกไม่เท่ากันมันก็จะทำให้ปากเบี้ยว
ให้ให้เราเห็นเหงือกน้อยลงเออ
อืม
เออ
เออเขาก็เลยเลเซอร์เหงือกแต่ว่าไม่เจ็บเลย
ใช่
อืม
การทำฟันครั้งนี้คือไม่เจ็บเลยคนที่กลัวการทำวีเนียร์เพชรบอกเลยว่าข้ามไปได้เลยอ่ะเพราะว่าไม่มีความเจ็บ
เออ
คนที่ทำแล้วนะครับแล้วก็ที่กำลังหาที่ทำอยู่นะก็ไปที่
ที่ทำ
Costent Smile Design ได้เลย
ครับ นี่
แล้วเพราะพี่นี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ใช่พี่นี่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่
คือเราสองคนเคยไปถ่าย vlog มาบริการดีมากให้คำปรึกษาดีเยี่ยม
ใช่ เขามีหลายอย่างมีแบบเอ่อ new air flow มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบเหมือนรักษาแบบช่องปากของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้กี่เดือนกี่เดือนเราก็สามารถไปได้
อ่า ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็นหมอเฉพาะทางชำนาญด้านออกแบบรอยยิ้มตัดเหงือกเปลี่ยนสีเหงือก
ตัดเหงือก อ่าปรับให้ฟันเรียงสวยปรับความยาวฟันแล้วก็เปลี่ยนทรงฟันแล้วนอกจากเรื่องความสวยงามแล้วเนี่ยเขาดูแลเรื่องสุขภาพแบบครบวงจรเลยเขาถึงมีมาเก้าปีแล้วนี่เขาทำมามากกว่า
อ่า
สามพัน เคสแล้วนะพี่โอ๊ตการันตีด้วยรางวัลภูมิภาคเอเชียค่ะ
ครับ
มาถึงเรื่องตัวเขาบ้างเลยเราโสดมานานหรือยังเออแนะนำตัว
ไม่ให้เขาแนะนำตัวก่อนไหมให้แนะนำตัวก่อนไหมแนะนำตัวก่อนไหม
คือกูรู้จักไง
ค่ะก็ชื่อน้ำเพชรนะคะอิสรีธรากุลวิพัฒน์ค่ะกำลังจะเป็นมิสขี้เมาตายลั่นค่ะ
อ่าตาล่างแล้วแล้วตำแหน่งเนี้ยมันมีจริงใช่ไหมเราต้องไปโชว์ความสามารถพิเศษอะไรอ่ะ
จริงๆมันไม่เกี่ยวว่านางงามขี้เมาต้องขี้เมาอาจจะเป็นการเมารักในการประกวดเมาอย่างอื่นได้
อ่า อ่
อ๋อแล้วแต่เราจะ
ใช่
า
present
ใช่แต่คำว่าบ้านนางงามขี้เมาคือเป็นบ้านที่รวมนางงามเพื่อส่งออกตามเวทีต่างๆใช่อาจจะเป็นเวทีแบบสัตยายหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อโอเคเป็นบ้าน อ่าเหมือน
อันอันนี้เจ้าของ
นางงามสวนฝรั่งนางงามอะไรก็ว่ากันไป
เจ้าของเวทีคือ อี เอ็ม
พี่เอ็มตามใจตุ๊ด
เอ็มตามตีตูด
เอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคเคยฟังเคยเคยเคยรู้โปรเจกต์นี้มันอยู่เออ
อ เออ เออแล้ว อี เอ็ม ก็จะส่งให้คุณไบรอันตัน
อ่
อ๋อ
เออ
า
แล้วหนูขี้เมาจริงไหม
ไม่หนูไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยดื่ม
มีบ้าง
อีกให้กูให้พูดอีกทีอีกทีนึง
มีบ้างนิดหน่อย
เอาจริงนะมึงเป็นคนตอแหลแล้วออกหน้าเหมือนกันนะแบบหน้าออกอ่ะทีนี้คุยเรื่องความรักหน่อยอ้าวมีแฟนคนแรก
มีมากี่คน
มีประมาณสามค่ะใช
สามคน
คนค่นแรกล่ะคนแรก
คนแรกนี่ก็คือเป็นผู้ชายเป็นเด็กช่างตอนนั้นอยู่นครสวรรค์บ้าน
อ่า
อืม
เกิด
อ๋อเด็กคอนหวัน
ใช่แล้วก็เรียนอยู่มปลายแล้วก็คือเหมือนไปเจอกันงานพระพิฆเนศค่ะ
ฮะ
ใช่
โอ
ไปไหว้พระเหรอ้ลูกไป
ใช่
อย่าบอกว่าเขาเป็นคนเป่าแต่นะ
<laughs>
แล้วหนูหันไปแล้วแบบเสียงแตรมันดึงดูดหนูเหรอ
ก็มี feel อยู่เขาขายธูปอยู่ข้างหน้า
อ๋อยี่ขายทูบเลยแล้วมันไป
ใช่
spark ตรงไหน
ไม่หรอ
spark ตอนปีที่สองที่เราได้ไปเดิน
มึงไหว้มาปีนึงเลยเหรอ
ได้ไปเดินขบวนใส่ชุดแล้วก็ได้เต้นหน้าองค์พ่อ
อ๋
อ่า
เขาก็คงเห็นศักยภาพของเราว่าเราสามารถเต้นหน้า
อ
ตอนตอนแรกเขาเห็นแค่จังหวะหนูย่อไหว้แต่วันนั้นเขาเห็น
องค์พ่อได้ ใช่
step ในการเต้นของหนู
เต็บเลยเขาแบบเออกระเดดกันอะไรเงี้ย
เฮโด ลาเฮโด
เอ้ยโด
ลาเฮโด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 ลา
ก็ก็เลยแบบคบกันมาจนเออเขาเนี่ยอยากจะเรียนต่อมหาลัยที่นี่ก็เกิดความห่างแล้วเพราะเขามาเรียนกรุงเทพเนาะเรายังเรียนเรียนมห้ามหกอยู่
เราก็ยังเด็กอยู่
เรายังก็
ที่
เออ
ยังเต้นอยู่เราก็ยังเต้นอยู่เต้นเต้นแล้วอะ
คอนหวันก็เต้นชาม แต่ก็เลิกเต้นพอเขากลับมาเราก็เลิกเต้นละ
เต้นฉ่ำ
แล้วไปเลิกกันยังไงไปเลิกกันยังไง
เออ
ความห่างด้วยระยะทางหนึ่งด้วยที่เขาเรียนหนักเรียนวิศวะด้วยจากเด็กช่างมาวิศวะเนาะ
อืม
แล้วก็
ทะเลาะอย่างเดียว
ก็ทะเลาะอย่างเดียวก็รู้แล้วว่ามันคงจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลยจบเลย
อ๋อแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาอยู่กับผู้หญิงอยู่กับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เห็นเขาเรียนจริงๆแต่ว่าเขาก็มาสารภาพที่หลังตอนที่เป็นเพื่อนกันแล้วว่าเขาก็มีจริงๆเออนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะด้วยความห่างด้วยแหละ
แต่เรา พอเริ่มเสร็จปุ๊บทอม
ฉ่ำเลยป่ะฉ่ำเลยป่ะ
ทอมค่ะ
ทอมชาม
ก็เป็นน้องกันแต่ว่าชอบใน feel พี่น้องก็ไม่ได้คบเลยอะไรอย่างนั้นนะเออจนกระทั่ง
อ่า
นานไหม
ก็ประมาณปีปีหนึ่งปีกว่าอยู่
อืม
แล้วสรุปได้เป็นแฟนกันป่ะ
ใช่ เกือบแฟนต้องบอกว่าหลังจากเลิกผู้ชายก็มีแต่ผู้หญิงเข้ามาก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องมีผู้หญิงเข้ามาเลย
แต่หนูหนูเป็น type นั้นเหมือนแบบคล้ายๆเพราะว่าเป็นตัวเล
เออ ดี้เหร็อเป็นดี้
กๆเออเป็นดี้ feel ดี
feel ดี้ก็เลยมาเรียนที่ม.บุรพาเรียนจบและมัธยมก็ย้ายมาอยู่ชลบุรีชลบุรีเราก็เรียนไปแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปเดินแบบไปแจกใบปลิวนู่นนี่นั่นโน่น
้ เออ
อุ้ยหนูทำหลายอย่างเลย
เออ
แจกใบปลิวด้วยเหรอ
แจกใบปลิวร้อนมากหกร้อยบาทแจกไปเหอะที่ตลาดจนกระทั่งวันนั้นอะเราไปเหมือนไปเชียร์ขายคอนเสิร์ตเหมือนเป็นแบบสาวเชียร์เหล้างานอีเวนต์
อ่า
เออ
เออเป็นเหมือนพริตตี้นั่นแหละ
เออ
ไปเจอแฟนคนเนี้ย
เออ
คนที่สาม
ซึ่งแฟนห่างกัน
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบสิบยี่สิบ ก็เจ็ดปีใช่ก็คุยกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งโอเคเขาขอเป็นแฟนโอเคเป็น
เจ็ดปีเจ็ดปี เออ
แต่คนนี้เป็นเปย์นะให้เดือนเท่าไหร่เป็นเสี่ยให้เดือนเท่าไหร่
ยังไงเป็นเสี่ยเลยให้สี่พัน
คือบ้านเขาเขาบ้านมีตังค์ใช่ไหม
บ้านมีตังค์ทำธุรกิจ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ได้เดือนเท่า
ให้เดือนเท่าไหร่
ให้ดูแล
ไหร่เดือน
สี่พันสี่พันคือค่าห้องคอนโดหนูเพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ตลอดเพราะเขามีบ้านแล้วเขาต้องกลับบ้านตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
เออทำให้เวลาที่เขาจะมาอยู่ก็คือช่วงหนูเลิกเรียนถึงแบบมืดๆถ้าคืนไหนจะค้างก็คือตีห้ากลับบ้านละอะไรเงี้ยนอนไม่รู้เรื่องก็คือวันนั้นวันสงกรานต์หนูก็เป็นพริตตี้สาวเหมือนเดิมฉีดน้ำเหมือนเดิมวันห้า
อ่าอ่าอ่าเออ
เออเออเออ
หกห้าพันพันห้าเออ
ได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะเออ
ได้เยอะสุดแหละพวกเทศกาล
ก็ฉีดน้ำฉ่ำจนแบบเลิกงานแล้วแฟนโทรมาฮัลโหลเป็นเสียงผู้หญิงฮัลโหล
อุ้ย
เราก็โทรผิดปะคะเราก็ดูอ้าวเบอร์แฟนกูนี่หว่าฮัลโหลค่ะนี้จากไหนอะคะแบบว่ามายุ่งกับแฟนนี่ทำไม
เฮ้ย
บอกเนี่ยคบกันมา สองสาม ปีแล้วนะ จะเลิกยุ่งได้หรือยังแล้ว
ซึ่งระยะเวลาเท่าเราไหม
ก็คือเราปีหนึ่งแต่เขาคบมาก่อนหน้าเราจริงๆอะตอนที่คบกับเราก็มีช่วงที่แบบไปแอปมีเด็กอะไรแต่เราก็ให้อภัยได้เพราะว่าเราเข้าใจว่าเขามีเงินแล้วเขาแบบเออแต่คนนั้นก็เลิกยุ่งไปแล้ว
อ๋อเราเรามาทีหลังเรามาทีหลัง
แล้วก็หนูไม่มีเฟซกัน ตอนเด็กเราก็คิดว่าคนมีธุรกิจเขาคงไม่ไม่
ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเยอะเออเออเออ
ไม่อยากเปิดเผยเออ
ก็มีแค่ไลน์ ไอ จี ก็ไม่มี นั่นแหละก็ก็เลยรู้ว่าจริงๆเขามีคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วทุกครั้งที่บอกว่ากลับบ้านเลยก็คือ
ไปหาแฟนไปอยู่กับแฟนต่อ
อืม แล้วก็เลยย้อนแล้วก็รีบไปหาเฟซเนาะพอเจอเฟซผู้หญิงก็คือไปเที่ยวด้วยกันต่างประเทศไปไหนต่อไหน ก็คือช่วงเวลาที่เขาบอกไปทำงานดูงาน
เอาแล้วเอาแล้วเวลาที่เวลาเขาไปอ๋อ
เข้าใจแล้ว
ก็คือเขาก็ก็ไม่ยอมเลิก
ไม่เขามางอด้วยอะไรเขามางอ
หนู
เขาก็บอ
ด้วยอะไร
ไปเคลียร์ไหมไปเคลียร์ไหม
กว่าเขาขอสองคนอย่างนี้ต่อไปได้ไหมหนูก็ไม่ได้เสียใจนี่เขาก็มีคนอื่นตอนที่คบกับหนูอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าจะเลือกคือต้องเลือกฉันไม่ใช่มาเลือกทั้งคู่
อืมอืม
เออก็เลยเลิกกันไปเขาก็ซื้อ Apple Watch มางอมั่งอะไรมั่งแบบพยายามเอาเงินมาล่อเราอะเพราะรู้ว่าเราเป็นเด็กแต่เราก็รู้สึกว่าพอไม่เอา
อืม ตอนนี้โสดมานานหรือยังคะ
โสดมานานแล้วค่ะสองปีได้แล้ว
สองปีคือกลับมายิ้มได้แล้วเหมือนกับแคมเปญของ
ใช่
คอสเดน เขาฉลองครบเก้าปีแล้วทุกคนเนี่ยมีโอกาสออกแบบรอยยิ้มที่
ครับ
คอสเดน นะคะ
ครับผมส่วนกติกาต้องทำไง เนี่ยเรื่องเหมือนกติกาต้องทำไงเดี๋ยวบอกท้ายคลิป
กติกา
อ่า
ได
รอก่อนแต่ว่า
ไม่มีคนคุยเลยเหรอ
แต่ว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
คืออะไรวะ
อุ๊ย
คนที่ตามจีบเข
มอบฟันปลอมให้น้องเขา
เอาล่ะเอาล่ะอันนี้คือตามมาจีบถึงรายการเลยนะ
าล่ะ ไม่ ใช่
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดี
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวชาวเน็ตจะหาว่าเซ็ตนะ
ครับ
ไม่เสร็จนะคะ
เขาเขาจีบอยู่จริงๆแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่
ไม่จริงไปถ่ายละครมา
ยังยัง
ได้เป็นแฟน
ยังยัง
ยังยัง
เขาจีบจริงเพราะว่า
ให้ต้องบอกด้วยเพราะบริษัทฮาไปออกมาเมื่อวานเขาคิดว่าเป็นแฟนกันหมดแล้วจริงๆยังไม่ได้เป็น
เออ
อ่า
แล้วชอบไหมชอบไหม
เออ
ชอบไม่ปฏิเสธไม่ชอบไม่มา
เอ้ยตรงไหนชอบตรงไหน
แล้วต้องเกริ่นก่อนว่าไม่ใช่แค่พี่
เออ เออ
คุณอู๋เนี่ยคนแรกเลยเอา location
เออ
ของพี่อู๋
มึงเอา location จากอูเหรอ
ใช่ผมเลยรู้ไงว่าพี่ถ่ายที่ไหนไงผมเลยมาได้นี่ไง
เชี่ยโคตร
เขาจริง
เดี๋ยวแป๊บนึง
พยายามเลย
เขาจริงใจนะ
นะ แล้วถ้าเขามาออกจีบหนูหน่อยเนี่ยให้คนโสดจีบเขาได้ไหม
เออ
ได้เราเราก็ไม่ได้เป็นแฟนเขานี่
อ๋อเราอยู่ในสถานะจีบเขาเหมือนกัน
เออ
ใช่
เออ
เออ
ครับผมถ้าคิดว่าทุ่มเทกว่าผมก็จีบเลยถ้าคิดว่าทุ่มเทกว่าผมก็จีบเลย
นี่
ไปแล้วนะไปไปไปแล้วไปไป
เพิ่งได้ไมค์เองโอ๊ต
นี่ก็ให้นี่นี่ได้ซีนแบบจีบเขาแล้วได้แบบเออ
เอ้ยเขินเว้ยไอ้เขินอะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อยากดูสเปคละเพราะว่าหนูเป็นคนที่
ค่ะ
มันมันมันเจอ
เพียบพร้อม
ชีวิตมันลุยมาหลายอย่างไง
ค่ะ
มันแบบมันเหมือนแบบเป็นคนที่สู้ชีวิตมา
มึง มึงรอพูดมึงรอ
มันมันเป็นเป็นเพียบพร้อม
อ่ะอยากพูดเหี้ยอะไรพูดไปไม่เพราะเขามาดูเขาเป็นคนลุยนะ
ใช่คือกูรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่แบบอยู่ง่ายกินง่ายหรูก็ได้จะให้
ใช่
อ่ะ
กูแบบติดดินก็ได้เออ
เออ
อย่างเงี้ยแหละใช่เลย
เอารูปร่างหน้าตาก่อนประมาณไหนดีที่หนูชอบ
ถ้าพูดตรงๆหนูไม่มีเลยอะ
นางชอบคนมีเทสแต่ไม่ต้องอะไรก็ได้
คือชอบอะไรก็คือต้องหลงไหลในสิ่งนั้นไม่ใช่แบบว่า
อ่ะชอบผู้ชาย
fast fashion อะ
โอเคชอบผู้ชายที่มี passion นิดนึงแล้วก็แต่งตัวก็โอเคหน่อย
ใช่ อืมมีเป้าหมายมีอะไร
ตาม รู้จักเทรนด์
อ่า
ของโลกหน่อยว่าตอนนี้มันไปไหนกันแล้วไม่ใช่คน่ที่แบบ
ใช
so yesterday แบบ
เออไม่เอาไม่เอาเขาบอกว่าชอบจะผู้ชายต้มข่าไก่
เข้าใจไหมอ่า
ใช่คือผู้ชายต้มข่าไก่เนี่ยเขาจะมีความ
เป็นเกา
<laughs> มีความเปรี้ยวความมัน
เออ
เออเผ็ดปลายลิ้นนิดหน่อย
เออ
แต่ผู้ชายที่ต้มจืดคือฮะไอ้ฮะหอมอ่ะไอ้นี่ฮะฮะหอมน้องเพชรฮะผม
หนูทำฟันร้านไหนพูดไม่ชัดเลย
อันนั้นหนูรักเหี้ย
หนูชื่อธิดาพรชาวคูเวียอายุยี่สิบแปดปีแล้ว
<laughs> เหมือน
มีความให้เออสุภาพเรียบร้อยแต่ก็กวนตีนได้
อ่า
อ่า
เมื่อกี้ใช่เลย
เออ
เอะอาไทยนี่ถือว่าเข้าข่ายนะ
ก็มีบ้าง
แต่เรายังไม่ปิดโอกาสทางคนคนที่
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ดูอยู่นะเออ
เขาไม่ปิดกั้นทุกเพศทุกวันได้หมดเลย
อืม
ใช่
ทุกเพศทุกวัยไอ้เหี้ยช่องเก้าการ์ตูนไม่ได้ไอ้เหี้ยทุกเพศทุกวัย
ก็ได้ ทอมได้
คือทอมได้ผู้หญิง
หญิงเลสเบี้ยนได้
เลสเบี้ยนได้อยากให้เป็นคนที่มีโกเหมือนกันมีเป้า
โอเค
เออ
หมายตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วก็แบบอยากจะชีวิตสบายจริงต่อให้วันนี้ไม่รวยแต่ว่าอนาคตต้องรวยอ่ะพ่อแม่ได้กินข้าวอยากที่อยากได้กินอ่ะอันนั้นคือคำว่ารวยสำหรับหนูอยากอยากเขาอยากได้อะไรใช่
อ่ะใช่ ถูกต้องรวยความสุขรวยความสุขอ่า
ไม่แต่มันไม่เอาอาชีพเดียวคือบาร์
คือ
ใช่
บาร์โฮส
ใช่บาร์โฮส
หึงใช่ไหมเป็นคนหึงหวงปะ
พูดไม่ถูกมันแบบ
หวงแหละมันหวงแหละ
มันห่วงว่าเขาเขาต้องไปใช้ร่างกายของเขากับคนอื่นเยอะๆอย่างนี้เลยป่ะ
เออมันเหมือนกันนอกนอกใจทางอ้อมอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีจริตไงบาร์โฮสอะหนูไม่เคยไปเที่ยวเหมือนกันแต่หนูแค่มองดูใน
ว่า
TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ที่
เล่น
เขาแบบ
ที่คนที่คนเขาไปเรียกมา
หูเล่นตาจะมีความเล่นหูเล่น
เออ
เออ
ตา
หนูไม่
แล้วก็แบบ
มีความ
ชอบคน act เอาแค่นี้ไม่ชอบคน act แบบ เป็นตัวเองสบายๆ
พวกนั้นเขาต้องมีเนาะ
chill ๆเกาข่งเกาไข่ได้ไม่ว่ากัน
เอาข้อดีก่อนไหม
ข้อดี
เป็นคนอารมณ์ดี
อืม
โอ้ข้อดีเต็มไปหมดเลย
นะ สวยอารมณ์ดี
หนูพี่จะบอกให้นะหนูเป็นคนหนึ่งคือหนูขยันมีความรับผิดชอบสู้ชีวิตพี่เชื่อว่ามีผู้ชายหลายคนที่ชอบผู้หญิงแบบหนูเป็นผู้หญิงลุยๆหนูเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้ง
ที่ปรึกษานะเป็นได้ครบที่คิดว่าเป็นข้อดีของเรามีอะไรอีก
เอออะไรก็แล้วแต่ ตลกไหมตลกตลกด้วย
หนูเป็นคนตลกหนูไม่ค่อยอยากเอาเรื่องเครียดมาในชีวิตเยอะอะ
เก็บเงินเก่งไหมคะ
เก็บเงินเก่งนะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใช้เงิน
อืม
ส่วนใหญ่ใช้กับอะไร
ใช้เงินคนอื่น
กินคือถ้าเจอที่บ้านอย่างเงี้ยที่บ้าน
มึงกินอะไรอ่ะ
แดกอะไรออกไปไว้ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่หมายถึงเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ย
หุ่นบางมาก อ๋อโอเค
ทุกวันอาทิตย์เนี้ยหนูจะพาที่บ้านมาห้างกันละสิบคนอะไรเงี้ยก็อ่ะโฟร์ซีซั่นไปแม่ไป
หืม
โอ
อ่ะพี่รู้ละ
กัน
ส้เปคของหนูถ้าเป็นผู้ชายต้องมีรถทัวร์ด้วย
ไม่มึงสิบคนเลยเหรอ
รบกวนผู้ชายที่เข้ามานะครับถ้ามีมินิบัส
ไม่ต้อง
ดีเอ็ม
ไม่
มาเลย
ไม่จำเป็นแต่หมายถึงว่า
ดีเอ็มมาเลย
ต้องรักครอบครัวเราเพราะเรารัก่มากถูกไหมเออ
ใช รักมากรักมากก็ก็แคร์ที่สุด
ถ้าแต่ถ้ามีมินิบัสนี่คือชนะใจเลย
ชนะเลย
มาจอดหน้าบ้านแล้วเปิดประตูลมอ่ะ แม่ไปครับโฟร์ซีซั่น
อย่างนี้เลย ยื่นแหวน
ดีดี
ยิ้มก็สวยอะไรเอ
ยิ้มสวยฟันสวย
ยิ้มสวยเป็นคนยิ้มสวยอะค่ะฟันสวยพอมุมปากมันได้องศาที่พอดีกับลองจิจูดแล้วก็ลาติจูดของโลกมันเลยทำให้หนูเนี่ยเป็นคนที่
อ
friendly smiley แล้วก็มีคนรัก
กูรู้ข้อเสียมึงแล้ว พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย ข้อเสียมึงคือมึงพูดไปเรื่อย
ข้อเสียของเขาเยอะมาก
คืออะไรอ่ะ
ข้อเอาข้อเสียอย่างแรกนะที่กูรู้สึกได้นะ
คือ
คืออยู่แต่กับกระเทย ผู้หญิงอยู่กับกระเทยไม่ใช่ไม่ดี
เออ
ดีมันต้องเป็นผู้ชายที่มีความเป็นจริตกระเทยหน่อยหรือว่าเข้าใจ แอล จี บี ทีคิวพลัสแบบนิดนึงอะไรแบบนั้น
อ่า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 เข้าใจธรรมชาติโอเค
แล้วทุกวันเนี้ยไม่ได้ทำอะไรกันเลยเล่นบอร์ดเกมหมาป่าทุกวันยันเช้าคือใครจะจะคิดว่ากระเทยต้องไปบาร์โฮสนัดเยเย่มารุโกะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ
เออ
ผู้ชายที่เข้ามาก็ต้อง blend in เข้ากับกลุ่มเราได้ด้วย
ใช่จริงๆอันเนี้ยมันมันคือสำคัญที่สุดในตอนนี้เลย
สำคัญ
ข้อเสียคือดูเหมือนจะสตรองแต่จริงๆข้างในก็คือเป็นนางร้องไห้
อะไรอีก
อุ๊ยเป็นนางซอฟ
เออ
ใช่เป็นซึมซึมแบบค่อนข้างจะซีเรียสกับความรู้สึกนิดนึงถ้าอะไรที่มันเข้ามาถาโถมเนี้ยจะค่อนข้างแบบรองรับได้ยากใช่
หนูเป็นคนขี้น้อยใจไหม
ขี้น้อยใจไหมไม่นะแต่หนูแค่แบบ
เซนซิทีฟ
เซนซิทีฟกับคำพูด
แล้วก็ติดเพื่อนมากเพราะว่ากลับบ้านตีห้าตีสี่หกโมงเช้า
ก็เล่นบอร์ดเกมไง
ไม่ได้เขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
ถ้าถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาชอบหนูมากเลยแล้วหนูก็ชอบเขาด้วยแล้วหนูสามารถเปลี่ยนให้เขาได้ไหม
อ่า คือมันคุยกันได้
แต่ขอให้เจอตรงกลาง
ใช่มันต้องเจอตรงกลางกันคือทุกอย่างมันมันคุยได้หมดแหละพี่ทำงานเยอะทำไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
คือลด ลดได้แต่ไม่ใช่ให้กูเลิกเป็นตัวเองอะนะมันหนักไป
ชอบแต่งตัวโป๊มากเพราะบางทีบางคนอาจจะไม่เก็ต
โป๊ขนาดไหนอะ
ก็ไม่โปนะ
โอ๊ยมึงไม่เห็นวัน
ไม่ต้องไปดูวันวันมันไปเที่ยวเดี๋ยว
มึงมึงต้องเห็นวันธรรมดา
คือเราค่อนข้างจะอยู่กับแม่แม่กระเทยเนาะเขาจะชอบจัดแฟชั่นให้เรา
ไอ จี
คือผู้ชายบางคนไม่ชอบแบบอย่าใส่ขาสั้นเท่านี้ได้ป้าอะไรเงี้ยเว้ยอย่ามาห้ามกูนะคะออกไปเลยอย่างนี้เลยถ้าใครห้ามหนูอะ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆป่ะหนูตัวจริงสวยกว่า
แต่รูปแต่งเยอะนะ ลองดูให้ดี
ก็ไม่ต้องแต่งเยอะสิ
ไม่
มองให้ลึก
ทีหลังไม่ต้องแต่ง
มองให้ลึก
ให้หนูสวยกว่า
เพราะว่าสวยเพราะว่าไปทำอะไรมา
ฟัน
นั่นไง
ทำฟัน
ที่คอสเดน
เออ
นะคะทำฟันที่คอสเดน
อ่ะตามสัญญาเลยกติกาของ Cosdent ของเราก็คือตอนนี้แคมเปญฉลองครบ
เออ
เก้า ปีของเขาชื่อแคมเปญว่ายิ้มได้แล้วกติกาก็คือให้ทำ
ครับครับ
short
short video นะคะลง
yeah
TikTok ค่ะไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะและในคลิปเนี่ยจะต้องมีแนะนำตัวแบบนางงามนะคะแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากทำฟันกับ
อืม
คอสเดน นั่นเองค่ะใส่แฮชแท็กตามที่เราตั้งไว้ให้ครบนะคะและตั้งค่าคลิปเป็นสาธารณะค่ะ
จ้ะซึ่งแฮชแท็กที่ต้องใส่นะคะก็คือแฮชแท็กยิ้มได้แล้วกับแฮชแท็ก cosdent smile design นะแล้วก็อย่าลืมนำลิงก์เนี่ยมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ Facebook ของ Cosdent ด้วยนะจ๊ะหรือว่าใครที่กลัวตกหล่นยังไงเนี่ยหน้าเพจ Facebook Cosdent เนี่ยเขาจะมีกติกาของแคมเปญบอกไว้เหมือนกันก็สามารถไปดูกันได้นะครับ
ค่ะแล้วก็ระยะเวลานะคะที่ร่วมแคมเปญก็คือตลอดเดือนกันยายนเลยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากทำฟัน
เออ
นะลองดู
ผลงาน
เปิดวาร์ปหน่อยไหมเปิด
เออเปิด
เนาะเปิดวาร์ปเปิด
วาร์ปหน่อยเปิดวาร์ป
วาร์ป
วาร์ปให้นะคะก็
หน่อย
ไอ จี กับ TikTok ค่ะ เอ็น เอ็กซ์ เอ็ม พี อี แซด ค่ะแล้วก็ Facebook อิสรีธรากุลพิพัฒน์แล้วก็จะมีช่อง YouTube ค่ะเป็นไลฟ์สไตล์ของเพชรเองนะคะก็คือเพชรเว้นวรรคน้ำดี
แล้วถ้าเจอหนูอยากอยากเจอล่ะที่ไม่เวลาหนูไม่ได้อยู่กับแก๊งๆพวกพี่ๆแบบเอแคร์พี่เอิร์กอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไปอยู่ไหนไปเที่ยวไหนบ้าง
เออทั่วไป
บ้านชอบนอน
นั่นแหละปัญหาแล้วคนจะไปเจอเออ
กลางวันไปห้างบ้างไหม
อ๋อมีไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะเจอได้
แล้วกลางคืนเที่ยวไหม
ไม่เที่ยว
แล้วเขานัดหนูได้ปะเขาไหม
จริงๆอะหนูหนูค่อนข้างจะไปได้กับคนที่ต้องรู้จักกันก่อนเคยรู้จักด้วยกันหรือผ่านงานอะไรด้วยกันมา
อ่
อ่
ก่อนอะไรเงี้ยถ้า
าหรือมีคนแนะนำ
า
แบบแปลกหน้าเลยเราก็อาจจะตกใจนิดนึงว่าเอ๊ะใใครมาจะไม่หลัก
มา
อ๋อ
สมัยอะไรเงี้ย
อ่าแต่ว่า ดี เอ็ม มาจีบได้
ก็ได้ก็ทักมาได้ แต่ตอบมาอีกเรื่องจริง ๆ เพราะว่าไม่ไม่ได้เข้าไปเช็คเลยไง
โอเคก็ไม่เป็นไรเจอตรงไหนก็ก็เข้าไปทักลองลองเข้าไปคุย
กลางคืนไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวไม่ค่อยเที่ยวกลางคืน
แสดงว่าคนที่จะเป็นแฟนหนูเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวงที่คนรู้จักนิดนึงแนะนำกันมา
คืออย่าทรงอย่างบาสมากทรงอย่างบาสอย่าเลยไม่เอา
แบสประมาณไหนที่ทรงทรงอย่างแบส
เที่ยวกลางค
อ๋อไม่เอาเลยเหรอ
ืนจัดจัด bad boy แบบเพลย์บอยอย่างนั้นอะคือเหนื่อย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้ากินเหล้าอยู่บ้านอะกินไปเลย เราก็เสิร์ฟให้
ก็ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
แต่ก็
ไม่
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 ง่าย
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 เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดใจง่ายๆเออ
เออ
ไม่ยากถ้าเขาเจอคนที่ถูกใจเขาจะ
อืมก็พร้อมพร้อมลุยเลย
คลิกเลย อืมอืม
เพราะว่าก็จะยี่สิบ
อ่ะ
เป็นกำลังใจให้
หกละ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้การประกวดด้วย
อุ๊ยใช่ทุกคน
ใช่ มิสขี้เมาตาลันเหรอ
ไทยแลนด์
ใช่ตายลัน
ตาลันตาลัน
ไทยแลนด์
ตะ
เออ
ทะลัน
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณร้านออเดรนะครับวันนี้ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับกับร้าน
นานจัง
ไม่ไม่เกินขนาดนั้นทองหล่อสิบเอ็ดเนาะ
สิบสองปีสิบสองปีขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผม
ครับ
ค่ะ
กับโรงสีอะไร
ไม่ใช่ Cosdent Smile Design
อ้าวไอ้เหี้ยก็รู้แล้วไม่พูดอะไรสัตว์
ฝากด้วย
คอสเตนสมายดีไซน์ค่ะเพราะว่าสร้างรอยยิ้มที่สวยให้พวกเราทั้งสามคนได้
ค่ะ อ่าถูกต้อง
อ่า คือเข้าไปได้ทุกอย่างนะไม่ใช่ไปทำใหม่นะจริงๆแล้วบางคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ใช่
อืม
ก็ลองเข้าไปปรึกษาได้มันไม่ได้หมายความว่าคุณหมอจะเชียร์ให้ทุกคนทำนะบางคนแค่เติมนิดแต่งหน่อยก็สวยงามได้เลย
ถูกหรือหรือถึงแม้ว่าเป็นคนฟันสวยอยู่แล้วแล้วก็แบบเออไม่ได้อยากจะทำอะไรที่เป็นวีเนียก็ไปทำแบบเออดูแลช่องปากสุขภาพช่องปากตามปกติได้เขามีทุก
เออ อืม ถูกต้อง
เขามีเทคนิคใหม่ด้วย
อย่าง ใช
หรือตร่งนี้แนะนำไปเลยนะหรือคุณไปทำที่อื่นมาเขารู้สึกผิดพลาด
อืม
อ่าแก้ที่นี่ได้
คุณมาแก้ที่นี่ครับ ผมบอกเลยว่า ของจริงเอออย่าลืมทำแคมเปญกันด้วย
เลิศ ใช่ครับ
short ส่ง short
จ้ะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องด้วยนะครับ
oh yeah ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะพี่ซานิขอบคุณค่ะ
ครับ
ับสนุกมากค่ะ
พี่โอ๊ตขอบคุณนะคะ จีบหนูหน่อย หนูออยไม่ไป
ไม่ไปด้วย ไม่ไป
<laughs>